เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของในแพลตฟอร์ม IG เรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้ไปง่ายกันได้เลยก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามผมกันได้เลยแล้วก็พอท่านผู้ชมได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันแบบนี้กันด้วยเนาะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างของการสมัครสมาชิก แล้วก็พอได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดเลือกแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกกันไปได้แล้วก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลไปแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อหรือข้อมูลจริงนะผมแล้วก็ทำการสมัครกันได้ง่ายเนาะหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนที่มีบัญชี Google Gmail นะผมอยากจะเลือกทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ก็สามารถที่จะมาเลือกที่ตรงด้านนี้แล้วก็ทำการเลือกสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันก็ได้หรือว่าถ้าใครนะผมที่มีบัญชี Google อยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็มาลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็ได้เป็นอย่างนี้กันเลยนะผมจะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการนะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการทำตามกันได้หรือว่าสำหรับท่านผู้ชมคนไหนผมก่อนที่จะเลือกใช้งานหรือว่าจะเลือกหมวดหมู่บริการเพื่อทำการก็สามารถที่จะเช็คดูยอดเงินตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะมันก็จะเป็นยอดเงินที่ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาใช้งานหรือว่าจะเลือกทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้แต่ถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็จะไม่มียอดเงินตรงด้านนี้กันอยู่แล้วหรือไม่เคยเติมเงินกันเอาไว้นะผมสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เคยใช้งานกันไปแล้วนะผมแต่อาจจะใช้เงินกันไปหมดเนาะก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ผมที่หน้าต่างการเติมเงิน สำหรับท่านผู้ชมนะผมที่ไหนคนไหนที่ได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินนะผมที่หน้าต่างการเติมเงินเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถได้กดเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้เนาะแล้วก็แถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยเขาได้มีช่องทางให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ตั้ง5ช่องทางกันแบบนี้เลยเนาะหากท่านผู้ชมรู้จักช่องทางไหนในการที่จะเติมเงินหรือว่าสะดวกช่องทางอะไรในการที่จะเติมเงินใน5ช่องทางนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้แล้วผมเราก็ทำการเติมเงินเพียงแต่นี้ง่ายๆก็ได้เป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เติมเงินกันไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ให้ได้สามารถที่จะมากดผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กลับกันมากันได้เลยเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมพอเราได้กลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะผมทีนี้พอเราย้อนกลับมากันแล้วเนาะทีนี้เราก็มาเริ่มหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยแต่ก่อนท่านผู้ชมที่จะเลือกหมวดหมู่และบริการนะผมท่านผู้ชมเราสามารถที่จะมาเลือกที่บทที่แพลตฟอร์มของ IG เรากันไปก่อนนะผมทีนี้ท่านผู้ชมก็มาเลือกที่หมวดหมู่กันเนาะ หมวดหมู่นะผมจะเป็นการเพิ่มยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของ IG เรากันวันนี้เราก็จะเลือกผมจะเลือกเป็นอันนี้เนาะ อ่ะพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ที่ต้องการทีนี้ท่านผู้ชมก็มาเลือกที่บริการ บริการเขาได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้กันเลยเดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็แล้วกันนะผมก็กดกันไปเนาะแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการนะผมทีนี้ท่านผู้ชมก็กดย้อนกลับมาที่ตัวโปรไฟล์ของท่านผู้ชมนะผมโปรไฟล์ของ IG เนาะทีนี้คัดลอกลิงก์พอได้ลิงก์ของโปรไฟล์ IG กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะทำการเพิ่มกันไป อ่ะแล้วก็พอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้มากดสั่งซื้อกันไปได้เลย แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะผมในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะดูกันได้เป็นแบบนี้กันด้วยและแถมยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยนะครับผมเพียงแค่ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้กันก็ได้นะผมแล้วเขาจะขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้กันเลยเนาะเพียงแค่ได้ท่านผู้ชมได้กดเข้ามากันแล้วเนาะเขาจะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกยอดออเดอร์ให้ดูกันได้เป็นแบบนี้กันเลย อ่ะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่มียอดออเดอร์หรือว่าอาจจะไม่มีสถานะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเพราะออเดอร์อาจจะเกิดขัดข้องหรือมีปัญหากันซะก่อนนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปก่อนได้นะครับผมก็กดย้อนกลับมากันเนาะแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดคลิกเข้ากันไปแล้วเขาจะขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้2ช่องทางให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการแจ้งแล้วก็ให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก่แอดมินกันได้หากท่านผู้ชมคนไหนผมเกิดมีปัญหาและเกิดข้องก็ให้เข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลยหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนผมได้ใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงเนาะแต่ว่าได้ใช้งานกันไปรู้สึกสนใจที่จะลองแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาเข้ามารู้จักเว็บไซต์ดูเผื่อได้ใช้งานกันไปแล้วรู้สึกติดใจแล้วผมอยากจะลองแนะนำเพื่อนเนาะท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้นะผมที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนนะผมพอเราได้เข้ามากันแล้วเนาะทีนี้ผมก็ให้ท่านผู้ชมนะผมได้สามารถที่จะมากดคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมเขากดเข้ามาที่ในลิงก์ของตัวเว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายๆแล้วผมก็ได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของท่านผู้ชมให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะผมอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักก็เข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนนี้กันไปได้เลยหรือว่าถ้าท่านผู้ชมคนใดนะผมได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงนะผมแล้วก็ได้ลองแนะนำเพื่อนกันไปแล้วเนาะหรือว่าใช้งานอะไรต่างๆกันไปแล้วแล้วผมอย่างเช่นสั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดกันมากกว่าจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชมนะผมก็ลองมาย้อนดูกันได้ผมได้ตรงโปรไฟล์จริงของท่านผู้ชมนะว่าตอนนี้ยอดฟอลของเราเขาอาจจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ของผมนะผมของเดิมของเขามีอยู่ที่12นะลองมาลองรีหน้าจอเช็คดูกันดีกว่านะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราเขาขึ้นมาหรือยังหรือว่ากำลังดำเนินการอยู่หรือเปล่า ก็เหมือนกับเขากำลังทำการให้กับเราอยู่นะผมก็จาก 12 ก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 47 แล้วเนาะก็ยังไม่ขึ้นมาจนครบนะผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะเดี๋ยวเราทำการรอกันไปก่อนสักครู่ได้เลยนะผมไม่ต้องไปใจร้อน อ่ะในการสั่งซื้อนะผมบางทีเขาอาจจะมีขึ้นจนครบทันทีนะผมบางทีอาจจะขึ้นมาสักทีละ1ทีละ2กันก่อนหรืออาจจะขึ้นมาสักเกือบครึ่งหนึ่งแบบของผมหรือจะขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งเลยนะผมแต่เราก็ต้องดูแล้วก็รอกันไปก่อนสักครู่เลยเนาะไม่ใจร้อนบริการสั่งซื้อแล้วผมก็ได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะเราก็ต้องดูกันไปก่อนแต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมหรือว่าไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะผมเดี๋ยวผมก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะผมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะว่ายอดขึ้นเสร็จแล้วมันเป็นยังไง นี่เลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตามหรือยอดฟอลของในแพลตฟอร์ม IG ของเราเนาะตอนนี้เขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่มขึ้นมาจนครบตามจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วและวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยเผื่อท่านผู้ชมส่วนไหนที่ดูกันไปแล้วก็เกิดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เนาะผมก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้อยู่แล้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาเลือกใช้งานและก็เข้ามาทำการทำตามผมกันได้เลยอ่ะแล้วเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วถ้าผมเกิดสนใจจะกลับมาใช้งานเว็บไซต์กันอีกแต่ผมก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในตัวของเว็บไซต์ตรงด้านนี้ที่ผมแนะนำกันไว้ได้ด้วยเนาะหรือว่าถ้าหากใช้งานกันไปเกิดมีปัญหาก็อย่าลืมนะผมว่าในเว็บไซต์เขาก็มีให้ได้แจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่เลยมากแล้วนะผมสำหรับในวันนี้เนาะหากว่าพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนได้ดูแล้วก็เข้าใจสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ